นายนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติรองหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทยโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ระบุว่ามาปฏิวัติกันเถอะ การเมืองเวลานี้โอกาสที่ลูกหลานคนจนจะมีโอกาสเข้าไปทำงานในสภายากและริบหรี่มากชนิดที่ไม่เคยเกิดมาก่อนสาเหตุเพราะผมได้ยินเสียงสะท้อนมา คนรวยมองคนจนเหมือนวัตถุทางการเมืองที่ซื้อได้ในราคาห้าร้อยบาทคนจนยอมลดตัวเองเป็นวัตถุในทางการเมืองที่ขายตัวเองในราคาห้าร้อยบาท ที่ผมเขียนมาอาจไม่ถูกทั้งหมดแต่ตอนนี้ผมได้ยินมาว่าถ้าไม่มีเงินก็อย่าเล่นการเมืองเลยไปหาใครสมัครสสก็มีแต่คนถามว่าพรรคให้เงินเท่าไหร่ น้อยมากที่จะพูดว่าเราชอบพรรคการเมืองแนวนี้เราเลือกพรรคแบบนี้แหละและน้อยครับที่จะพูดว่าเราชอบพรรคการเมืองแนวนี้เราจะลงสมัครพรรคแบบนี้แหละ ที่ผมเขียนมาอาจไม่จริงทั้งหมดแต่ส่วนใหญ่ผมได้ยินมาแบบนั้นหากเป็นแบบนี้การเมืองก็เป็นเรื่องของคนรวยไม่ใช่การเมืองของคนจนอีกต่อไป เรามาลองปฏิวัติความคิดกันใหม่ไหมล่ะเรามาเลือกคนจนผมเขียนเสมอว่าในทางปรัชญามีหลักคิดว่าการเลือกคนจนเป็นการแสดงว่าคุณค่าของคนควรได้รับการยอมรับนับถือมากกว่าความร่ำรวยอยู่ที่ว่าเราสนใจคุณค่าของคนหรือสนใจความร่ำรวยของคน สังคมนี้เป็นของเราเราสร้างขึ้นเองได้ที่ผมเขียนนี้ไม่ใช่ความคิดของผมแต่เป็นความคิดของนักปราชญ์นามก้องโลกชองชาร์กรุสโซ ที่กล่าวว่าสังคมที่ดีต้องไม่มีคนรวยที่สามารถซื้อคนจนได้ทุกคนและต้องไม่มีคนจนที่ต้องขายตนเองถ้าที่ผมเขียนมาไม่ถูกใจใครก็จุดธูปด่าชองชาร์กรุสโซก็แล้วกัน พร้อมปฏิวัติกันหรือยัง